วิธีจองคิวทำใบขับขี่ครั้งแรกนะคะ โดยจองคิวออนไลน์ผ่านแอป DLT Smart Q นะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ไปดาวน์โหลดแอป DLT Smart Q นะคะ ซึ่งแอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โดยให้ไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ของดาใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ค่ะ โดยกดเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วจากนั้นพิมพ์ค้นหาตรงช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่า DLT Smart Q ก็ได้ หรือจะพิมพ์คำว่าจองคิวต่อใบขับขี่ก็ได้นะคะ ซึ่งแอปจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่แอปนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อเจอแอป DLT Smart Q แล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าติดตั้งตรงนี้ได้เลยค่ะ และก็รอการติดตั้งสักครู่นะคะ พอมีการติดตั้งสำเร็จแล้วแอป DLT Smart Q เนี่ยก็จะถูกตั้งเป็นทางลัดอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็คือแอปนี้นะคะ ให้กดเข้าไปที่แอปนี้ได้เลยนะคะ พอเข้าสู่แอปของ DLT Smart Q แล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในแอปนี้มาก่อนนะคะ ให้กดตรงคำว่าลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ แล้วจากนั้นให้เลือกประเภทผู้ใช้งานได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ โดยเฉพาะช่องที่มีดอกจันสีแดงนะคะ จะต้องใส่ข้อมูลนะคะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยก็จะลงทะเบียนไม่ได้นะคะ โดยมาเริ่มจากตรงคำนำหน้าก่อนเลย ให้กดตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ แล้วจะมี pop-up เด้งมาให้เรากดเลือกคำนำหน้านะคะ จากนั้นก็ให้ใส่ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยข้อมูลทุกอย่างต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองค่ะ และในส่วนของวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็ให้กดไปแต่ละช่องได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี pop-up ให้เราเลือกนะคะ หากผู้ใดไม่ทราบวันเดือนปีเกิดนะคะ ให้ติ๊กเลือกตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ใส่เบอร์มือถือของเราลงไปตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของอีเมลกับ ID Line นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ และจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านจะต้องมี 6 ตัวอักษรขึ้นไปค่ะ และจะต้องมีตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษ A ถึง Z อย่างน้อย 1 ตัวนะคะ โดยรหัส 2 ช่องนี้ก็จะต้องเหมือนกันทั้ง 2 ช่องนะคะ ถ้าเรามองไม่เห็นรหัสนะคะ สามารถกดตรงรูปตาตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นรหัสผ่านได้นะคะ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วและถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมี pop-up ของเงื่อนไขการลงทะเบียนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ยอมรับเงื่อนไขนะคะ และก็กดลงทะเบียนค่ะ จากนั้นก็จะมี pop-up แจ้งว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็ให้เรากดตรงกากบาทสีแดงได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรานะคะทำการเข้าระบบได้เลยค่ะ โดยใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราตรงช่องนี้นะคะ และใส่รหัสผ่านตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ และกดคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นให้เลือกสำนักงานที่เราจะไปได้เลยค่ะ กดตรงช่องค้นหาตรงนี้ พิมพ์ชื่อสำนักงานตรงช่องค้นหาได้เลยค่ะ ดาจะพิมพ์เป็นชื่อจังหวัดนะคะ จากนั้นในจังหวัดของเราเนี่ยก็จะมีสาขาให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกตรงสาขาได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นจะมีให้เลือกประเภทบริการนะคะ ให้เลือกงานใบอนุญาตค่ะ และจากนั้นนะคะให้เรานะคะเลือกประเภทใบอนุญาตขับรถค่ะ ก็จะมี 3 ประเภทนะคะ ก็ให้เราเลือกให้ตรงกับประเภทที่เราต้องการทำใบขับขี่ได้เลยค่ะ ดาจะเลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้เลือกประเภทที่เราจะเข้ารับบริการค่ะ ในการทำใบขับขี่ครั้งแรกเนี่ย ก็ให้เลือกตรงทำใบอนุญาตขับรถใหม่ค่ะ จากนั้นก็เลือกประเภทยานพาหนะนะคะ ก็เลือกยานพาหนะที่เราต้องการทำใบขับขี่ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เลือกประเภทงานค่ะ ให้กดเข้าไปตรงใบอนุญาตส่วนบุคคล ขอรับใบอนุญาตส่วนบุคคลใหม่ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นจะมีปฏิทินให้เราเลือกวันที่เราต้องการไปทำใบขับขี่นะคะ ให้เรานะคะเลือกได้เฉพาะวันที่เป็นตัวเลขสีเขียวนะคะ สีเขียวคือมีคิวว่างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ไม่มีคิวว่างเลย ก็ให้กดตรงลูกศรตรงนี้เพื่อไปดูเดือนถัดไปค่ะ และก็สามารถเลือกวันที่ที่เราสะดวกได้เลยนะคะ กดเข้าไปตรงวันที่ที่เป็นสีเขียวได้เลยนะคะ และก็จะมีรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดตรงเวลาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมี pop-up แจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดรับทราบค่ะ จากนั้นจะมีรายละเอียดข้อมูลในการจองคิวนะคะ ก็ให้เราตรวจเช็คความถูกต้องนะคะ และก็กดยืนยันการจองนะคะ จากนั้นจะมี pop-up แจ้งเตือนนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะจองคิว เราก็กดติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ยินยอมและกดตรงรับทราบค่ะ เมื่อมี pop-up จองคิวสำเร็จนะคะ ก็เป็นอันว่าจองคิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ให้กดตรงกากบาทสีแดงนี้นะคะ
แล้วก็จะมีบาร์โค้ดในการจองคิวด้วยนะคะ เราสามารถกดตรงลูกศรตรงนี้นะคะ เพื่อบันทึก QR code ไว้ในแกลเลอรี่นะคะ หรือว่าเราอาจจะแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะคะ และก็สามารถกดดูรายละเอียดเอกสารที่ต้องเตรียมตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีข้อมูลในการเตรียมตัวไปอบรมด้วยนะคะ ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและใบรับรองแพทย์ ซึ่งใบรับรองแพทย์นั้นจะต้องออกไม่เกิน 1 เดือนนะคะสำหรับผู้ที่มีใบขับขี่ครั้งแรกต้องไปอบรมที่สำนักงานขนส่งนะคะ ซึ่งไม่มีอบรมออนไลน์นะคะ โดยวันที่ไปอบรมในวันที่จองคิวนะคะ จะเป็นในส่วนของการอบรมนะคะ และในวันถัดไปเนี่ยจะเป็นการสอบข้อเขียนและสอบปฏิบัติค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องทำใบขับขี่ครั้งแรกนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการไปที่ขนส่งนะคะ 2 วันนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ดาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ